ทรัพยากรชีวภาพในประเทศไทย ฟ้าใสฟ้าใส จำได้หรือเปล่า ว่าคราวที่แล้ว ฟ้าใสบอกว่าจะเล่าเรื่องทรัพยากรชีวภาพในประเทศไทยให้ฟังกัน วันนี้พร้อมหรือยังจ๊ะ
แหมต้นกล้า เจอหน้ากันปุ๊บก็ทวงปั๊บเลยนะจ๊ะ งั้นฟ้าใสจะเริ่มเลยก็แล้วกัน ต้นกล้ารู้หรือเปล่าจ้าว่า พื้นที่ของประเทศไทยมีขนาดเท่ากับ 0.34% ของพื้นที่ของโลกใบนี้เลยเชียวนะ และด้วยเหตุที่เราตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศและภูมิอากาศ ก็ทำให้เรามีทรัพยากรชีวภาพมากมายถึง 6% ถึง 10% ของสิ่งมีชีวิตบนโลกเลยทีเดียว
ถ้าอย่างนั้น บ้านเราก็ยังมีทรัพยากรชีวภาพที่รอให้เรานำมาใช้ประโยชน์ได้อีกเต็มไปหมดนะสิ
ใช่แล้วล่ะ ต้นกล้า ไม่น่าเชื่อเลยว่า ประเทศเล็กๆอย่างเราจะมีทรัพยากรชีวภาพที่มากมายขนาดนี้ เทียบกับประเทศอื่นๆแล้ว เราเป็นประเทศแถวหน้าเลย ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพที่เยอะมาก
แบบนี้เราต้องรีบเอาทรัพยากรมาใช้ซะแล้ว
ไม่ใช่ว่าเราเห็นว่าเรามีเยอะ แล้วเราจะใช้แบบไม่บรรยะบรรยังนะต้นกล้า การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางชีวภาพเหล่านี้ต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วย การที่พวกเราใช้ทรัพยากรอย่างไม่ระมัดระวังนั้น ก็มีผลทำให้ทรัพยากรชีวภาพของเราถูกทำลายหมดลงไปทุกวันทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ทำลายป่า การลักลอบล่าสัตว์ผิดกฎหมาย การขุดปะการังไปขาย ส่งผลให้เกิดความสูญเสียของทรัพยากรชีวภาพที่สำคัญค่อยๆสูญพันธุ์ไป หากว่าเราไม่ใช้ทรัพยากรอย่างระมัดระวังแล้ว ต่อไปเราอาจจะไม่มีทรัพยากรเหลือให้ใช้ได้อีกเลย
งั้นต่อไปพวกเราต้องช่วยกันใช้ทรัพยากรของเราอย่างรอบคอบแล้วล่ะ เราจะได้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของเราได้อย่างยั่งยืนไงล่ะ
เยี่ยมไปเลยต้นกล้า